สวัสดีครับ เอฟ ซี มีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ผมมีมีดแรมโบ้ด้ามประกบหรือว่าด้ามฟูลแทงนะครับ เป็นมีดใช้งานหนักสายลุยเลยนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ชุดนี้ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่มีซองใส่มีดให้นะครับผม ทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ วัสดุที่ทำด้ามเป็นไม้พยูงนะครับ ลายสวยงามมาก ชุดนี้บอกไว้ก่อนว่าลาย แล้วสีแดงแบบ สีแดงแบบฉ่ำน้ำแบบฉ่ำน้ำมันนะครับ เงางามเลยครับนะ มาดูเล่มที่หนึ่งกันนะครับ มีอยู่ทั้งหมดหกเล่มนะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ ใบมีดยาว สิบเอ็ดจุดสอง นิ้ว ใบมีดกว้าง สองจุดเจ็ด โอ้โห สองจุดเจ็ด นิ้วนะครับ กว้างมากนะครับ เต็มไม้เต็มมือเลยนะครับ สันหนา หก มิลครับ เป็นงานทิ้งผิวไฟนะครับ นี่ปาดผิวสวยงามนะครับ ไม่มีเลอะนะครับ ด้ามจับไม้พยูงเนี่ยครับ โอ้โห สีแดงฉ่ำเลยครับ สวยมาก เนี่ยครับ สวยจริงๆครับ สีแดงฉ่ำ ใส่หมุดอยู่ทั้งหมด ห้า จุดนะครับ เป็นหมุดขนาด หนึ่งจุดเก้า สาม ตัว แล้วก็หมุดโมเสสขนาด หก มิล หนึ่ง ตัว แล้วก็รูร้อยเชือกขนาด หก มิล หนึ่ง ตัวนะครับ นี่ สวยงามมาก เต็มไม้เต็มมือครับ นี่ครับ โคตรถูกครับ แปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ มาดูเล่มที่สองครับ ใบมีดยาว สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว ใบมีดกว้าง สองจุดห้า นี่ยาวดีนะครับ สองจุดห้า ด้ามจับไม้พยุงนะครับ ลายสวยทุกเล่มครับ การันตีให้เลยครับ นี่ครับ ลายสวยงามทุกเล่มเล่มที่สามครับ ใบมีดยาว สิบเอ็ดจุดหก นิ้วครับ ใบมีดกว้าง สองจุดหก นิ้ว ด้ามจับ ลายฉ่ำ สวยงามมาก เล่มที่สี่ครับ ใบมีดยาว สิบเอ็ด นิ้วครึ่ง ใบมีดกว้าง สองจุดหก นิ้ว เป็นงานผิวไฟปาดผิวไม่มีเลอะนะครับเนี่ย สวยงามทุกเล่มครับ ให้ดูด้ามจับ สวยงามมาก ทรงเดียวกันทุกเล่ม เล่มนี้ดูเหมือนจะ ถึกๆหน่อย <laughs> เล่มที่ห้าดูเหมือนจะถึกกว่าเพื่อน เล่มที่ห้าใบมีดยาว สิบเอ็ด นิ้วเต็ม ดูเดี๋ยวดูความกว้าง ความกว้างอยู่ที่ สองจุดแปด ครับ นี่กว้างสุดเลยนะครับ สองจุดแปด สะใจ สายถึก ด้ามจับ สีแดงฉ่ำทุกเล่มครับ แล้วก็มีลวดลายทุกเล่ม เล่มที่หกก็ดูเหมือนถึกเหมือนกันนะครับ มาดูก่อน ใบมีดยาว สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วครับ เล่มที่หกนะครับ ยาว สิบเอ็ดจุดสอง นิ้ว กว้าง สองจุดเจ็ด กว้าง สองจุดเจ็ด สันหนา หก มิลทุกเล่มครับ มาดูด้ามจับ เอาละครับ ราคานี้ ไม่มีที่ไหนถูกแบบนี้อีกแล้วนะครับ แปดร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับ ไม่มีซองใส่มีดนะครับ ใครไวใครได้ครับ สวัสดีครับ